สวัสดีครับ เปิดประเด็นวันนี้กันด้วยภาพข่าวที่ ผมเห็นแล้วต้องขยี้ตาเลยนะ พาดหัวตัวใหญ่ ๆ เลยครับว่าวิกแตกที่สุพรรณบุรี
อืม ภาพนั้นน่าตกใจมากนะคะ
ใช่ครับ และภาพคือคนมหาศาลมาก เบียดกันจนรั้วเหล็กด้านหน้าเวทีแอ่นไปเลยอะครับ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ครับเนี่ย
เป็นภาพที่น่าตกใจจริง ๆ ค่ะ แต่เรื่องจริงในคืนนั้นที่ตลาดนัดทุ่งคอกสุพรรณบุรีเนี่ย คือมันยิ่งกว่าในข่าวอีกนะคะ จากข้อมูลที่เราได้มาคือ เก้าอี้ที่เตรียมไว้เป็นพันๆตัวเลยนะ
ครับ
เอาไม่อยู่เลยค่ะ คนเยอะจนล้นออกมาด้านนอก แล้วที่น่าทึ่งคือ กระแสคนไม่ได้มาแค่สุพรรณที่เดียวนะคะ
เอาละครับ
เหมือนเป็นแม่เหล็กดึงดูดคนจากจังหวัดรอบๆเลย ทั้งนครปฐม อยุธยา อ่างทอง คือหลั่งไหลกันเข้ามาแบบคาดไม่ถึงเลยค่ะ
ถึงขนาดที่เจ้าภาพอย่างพ่อแขกสิริโชคต้องโพสต์ลงโซเชียลเลย
ใช่ค่ะ
เขาโพสต์ว่าวิกแตกรั้วใหญ่แค่ไหนก็ไม่พอ ซึ่งฟังดูเหมือนบ่นนะครับ แต่ผมว่ามันเป็นอาการที่เรียกว่า บ่นแบบปลื้มๆมากกว่า
ค่ะ หัวเราะเบาๆ ดีใจจนต้องบ่น
สุปรียา
ใช่แล้วค่ะ ปรากฏการณ์นี้มันน่าสนใจมากจนเราต้องหยิบบทวิเคราะห์ต่างๆ มาคุยกันวันนี้เลยว่า อะไรคือส่วนผสมที่ทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่า พายุที่สมบูรณ์แบบ หรือ perfect storm ทางวัฒนธรรมลูกนี้ขึ้นมา จนกลายเป็นต้นข้าว fever ที่เราเห็นกัน
ครับ
เราจะลองมาไล่เรียงส่วนผสมสำคัญ 5 ข้อที่ระเบิดขึ้นที่สุพรรณบุรี แล้วก็จะเชื่อมภาพต่อไปยังอีกหนึ่งเวทีใหญ่ที่โคราช เพื่อให้เห็นภาพรวมของวงการเพลงลูกทุ่งปัจจุบันที่น่าสนใจมากๆค่ะ
น่าสนใจมากครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่ส่วนผสมข้อแรกเลย อะไรคือเชื้อไฟที่จุดประกายพายุลูกนี้ขึ้นมาครับ หรือว่ามันมีเหตุการณ์อะไรที่เกิดขึ้นก่อนหน้านั้นที่เป็นเหมือนการปูทางมาก่อน
มีแน่นอนค่ะ และเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญมากด้วย นั่นก็คือกระแสจากเวทีรางวัลใหญ่อย่างไทยรัฐอวอร์ด 2025
อ๋อ เวทีนั้น
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะในหมวดลูกทุ่งหมอลำแห่งปี ตอนนั้นคะแนนโหวตของน้องต้นข้าวพุ่งขึ้นแบบถล่มทลายมากค่ะ ตัวเลขเกือบ 400,000 คะแนนเลยนะ
400,000 คะแนน
ทิ้งห่างคู่แข่งแบบขาดลอยเลยค่ะ
โอ้โห 400,000นี้มันไม่ใช่พลังจากแฟนคลับกลุ่มเล็ก ๆ แล้วนะครับ สเกลขนาดนี้มันเหมือนคนทั้งจังหวัดลุกขึ้นมาโหวตให้คนของตัวเองเลย
ถูกต้องเลยค่ะ นั่นคือหัวใจสำคัญของปัจจัยข้อแรกเลย มันคือการเปลี่ยนสถานะจากการเป็นแค่แฟนคลับ มาเป็นพลังของคนสุพรรณทั้งจังหวัด บทวิเคราะห์ชี้ว่ามันเกิดจิตวิทยาที่เรียกว่า ความเป็นเจ้าของร่วมกัน หรือ collective ownership ขึ้นมาอย่างรุนแรง
อืม
น้องต้นข้าวไม่ได้เป็นแค่ศิลปินจากสุพรรณอีกต่อไป แต่กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความภาคภูมิใจของจังหวัดไปแล้ว
อ๋อ
เข้าใจแล้วครับ เพราะคนทั้งจังหวัดรู้สึกว่านี่คือคนของเรา ความสำเร็จของเธอก็คือความสำเร็จของเรา
ใช่
การสนับสนุนมันเลยไปไกลกว่าแค่การกดไลค์หรือแชร์ แต่คือการต้องไปปรากฏตัว ต้องไปแสดงพลังให้เห็น
จริงค่ะ
คอนเสิร์ตที่สุพรรณบุรีคืนนั้น เลยไม่ใช่แค่งานแสดงดนตรี แต่กลายเป็นเหมือนงานเฉลิมฉลองชัยชนะของคนสุพรรณไปโดยปริยายเลย
ใช่เลยค่ะ บรรยากาศมันคงเหมือนทีมฟุตบอลท้องถิ่นที่ได้แชมป์แล้วกลับมาฉลองที่บ้านเกิดอารมณ์ประมาณนั้นเลย
ครับ เห็นภาพเลย
และความรู้สึกภาคภูมิใจในบ้านเกิดนี่แหละค่ะ ที่ถูกเติมเชื้อไฟให้แรงขึ้นไปอีกด้วยปัจจัยที่ 2
คืออะไรครับ
นั่นคือการที่น้องต้นข้าวได้รับพระราชทานประกาศนียบัตรค่ะ
โอ้โห เรื่องนี้มีความหมายลึกซึ้งมากในสังคมไทยนะครับสำหรับเด็กอายุแค่ 13 ปี การได้รับเกียรติยศระดับนี้ถือเป็นเรื่องใหญ่มาก
ใหญ่มากค่ะ
มันยกระดับภาพลักษณ์ไปอีกขั้นเลย จากเดิมที่อาจจะถูกมองเป็นแค่ผู้ให้ความบันเทิง ตอนนี้กลายเป็นแบบอย่างที่ดีที่ได้รับการยอมรับในระดับชาติ
ซึ่งมันเปลี่ยนแรงจูงใจของคนที่จะมาดูไปเลยนะคะ
ยังไงครับ
การมาดูคอนเสิร์ตในคืนนั้นสำหรับหลาย ๆ คนอาจไม่ใช่แค่การมาเพื่อความสนุกสนาน แต่กลายเป็นการมาเพื่อชื่นชมบารมี
อ๋อ
มาแสดงความยินดีกับลูกหลานที่ประสบความสำเร็จนำชื่อเสียงมาสู่บ้านเกิด มันเป็นมิติทางอารมณ์ที่ลึกซึ้ง และผูกพันยิ่งกว่าเดิมมาก ถ้าปัจจัยแรกคือพลังจากท้องถิ่น ปัจจัยที่ 2 ก็คือการรับรองจากสถาบันระดับชาติที่คนไทยให้ความเคารพสูงสุด พลังมันเลยคูณ 2 เข้าไปอีก
มีทั้งพลังท้องถิ่นหนุนหลัง มีทั้งการยอมรับระดับชาติ มันดูเหมือนเส้นทางจะโรยด้วยกลีบกุหลาบเลยนะครับ แต่เท่าที่ผมจำได้ช่วงนั้นมันมีประเด็นดราม่าในโซเชียลมีเดียเกี่ยวกับน้องอยู่ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ปกติเรื่องแบบนี้มันน่าจะเป็นตัวบั่นทอนชื่อเสียงไม่ใช่หรอครับ
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ และนี่คือส่วนผสมข้อที่ 3 ที่ซับซ้อนและน่าทึ่งที่สุด คือดราม่าที่กลายเป็นแรงผลักดันค่ะ
ดราม่ากลายเป็นแรงผลักดัน
ใช่ค่ะ ช่วงนั้นมีประเด็นในโซเชียลมีเดียจริง แต่สิ่งที่บทวิเคราะห์ชี้ให้เห็นคือ วิธีการรับมือของตัวน้องต้นข้าวเอง ที่เลือกจะนิ่ง ยิ้ม และตั้งใจทำงานต่อไป โดยไม่มีการโต้ตอบใด ๆ ทั้งสิ้น
ในยุคที่โซเชียลมีเดียแทบจะบังคับให้เราต้องโต้ตอบทันที การเลือกที่จะนิ่งมีสวนกระแสมากๆนะครับ
สวนกระแสมาก
แต่มันกลับส่งผลลัพธ์ที่คาดไม่ถึงเลย มันทำให้ภาพของเด็กอายุ 13 คนนี้ดู มีวุฒิภาวะเกินวัยไปเลย
ใช่ค่ะ และผลทางจิตวิทยาที่ตามมามันทรงพลังมาก การที่เธอไม่โต้ตอบ ปล่อยให้ผลงานเป็นเครื่องพิสูจน์ มันเปลี่ยนภาพของการโจมตีทันทีเลยค่ะ
เปลี่ยนไปยังไงครับ
จากการวิจารณ์ศิลปิน มันกลายสภาพเป็นการรังแกเด็กโดยอัตโนมัติ และสิ่งนี้เองที่ไปกระตุ้นสัญชาตญาณอยากปกป้องในหมู่ผู้ใหญ่ แฟนเพลง หรือแม้กระทั่งคนที่เคยเฉยๆ
เข้าใจเลยครับ เหมือนยิ่งมีคนมาโจมตีก็ยิ่งทำให้คนอื่นรู้สึกเห็นใจ และอยากจะลุกขึ้นมาปกป้องเด็กคนนี้มากขึ้น
ถูกต้อง
กลายเป็นว่าคนที่เคยแค่อยู่ห่างๆ ก็อาจจะรู้สึกว่าไม่ได้การละ ต้องไปให้กำลังใจน้องซะหน่อย
ใช่เลยค่ะ
ดราม่าที่ควรจะเป็นเรื่องลบ เลยกลายเป็นแม่เหล็กดึงดูดพลังบวกเข้ามามหาศาลอย่างไม่น่าเชื่อ
ความเงียบในกรณีนี้มันดังกว่าคำพูดทุกคำเลยค่ะ ซึ่งมันก็สะท้อนตัวตนของเธอ และเชื่อมโยงมาถึงส่วนผสมข้อที่ 4 พอดีเป๊ะ
คือเรื่องอะไรครับ
นั่นก็คือภาพลักษณ์เรื่องความกตัญญูและความนอบน้อมค่ะ
การรับมือกับดราม่าแบบนั้น มันตอกย้ำภาพลักษณ์นี้จริง ๆ นะครับ
อืม
และจากข้อมูลที่เรามีก็จะเห็นเลยว่า นี่ไม่ใช่แค่การแสดงออกเฉพาะตอนมีปัญหา แต่เป็นนิสัยของเธอจริง ๆ การโพสต์ขอบคุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ แฟนคลับอย่างสม่ำเสมอ ด้วยความสุภาพอ่อนน้อม มันคือคุณสมบัติคลาสสิกที่สังคมไทยให้คุณค่ามาตลอดเลย
เด็กดีมีความกตัญญูอ่อนน้อมถ่อมตน
ใช่เลยครับ เป็น
เหมือนเป็นลูกหลานคนหนึ่งในครอบครัว เวลาที่พวกเขาเห็นน้องไหว้ขอบคุณแฟนเพลงสวยๆ บนเวที หรือโพสต์ขอบคุณพ่อแม่ มันทำให้เกิดความรู้สึกเหมือนกำลังสนับสนุนลูกหลานของตัวเองให้ประสบความสำเร็จ
อืม
ความผูกพันมันจึงใกล้เคียงกับความสัมพันธ์ในครอบครัว ซึ่งเป็นความสัมพันธ์ที่เหนียวแน่นและพร้อมจะปกป้องเสมอ
พอฟังแบบนี้แล้วเห็นภาพชัดเลยครับ เรามีทั้งความภูมิใจของคนท้องถิ่น การยอมรับในระดับชาติ แรงผลักดันจากดราม่าที่คนอยากปกป้อง และบุคลิกส่วนตัวที่ทำให้คนรักเหมือนลูกหลาน พอส่วนผสม 4 อย่างนี้มารวมกัน มันจะเกิดอะไรขึ้นต่อครับ
มันก็นำไปสู่ส่วนผสมสุดท้ายข้อที่ 5 ที่เรียกว่าปรากฏการณ์ก้อนหิมะ หรือ snowball effect ค่ะ
Snowball Effect
มันคือภาวะที่ความสำเร็จมันต่อยอดความสำเร็จไปเรื่อยๆ เหมือนก้อนหิมะเล็กๆ ที่กลิ้งลงจากภูเขา แล้วมันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ จากข้อมูลจะเห็นว่าช่วงนั้นคิวงานของน้องต้นข้าวแน่นมาก บางวันมีถึง2รอบ และไม่ว่าจะไปแสดงที่ไหน
คนก็เต็มทุกงาน
ใช่ค่ะ คนเต็มทุกงาน
พอคนเห็นภาพว่าทุกงานคนแน่นแบบนี้ มันก็เกิดปรากฏการณ์ตามมาใช่ไหมครับ เหมือนเวลาเราเห็นร้านอาหารร้านไหนคิวยาวๆ เราจะรู้สึกทันทีว่าร้านนี้ต้องอร่อยแน่ๆ ทั้งๆที่ยังไม่เคยชิมเลย
เป๊ะเลยค่ะ นั่นคือสิ่งที่นักจิตวิทยาเรียกว่า social proof หรือการยอมรับทางสังคม
ครับ
พอมันเกิดขึ้นซ้ำๆในโซเชียลมีเดีย เห็นแต่ภาพคนล้นหลามทุกงาน มันก็ไปกระตุ้นอีกความรู้สึกหนึ่งที่ทรงพลังไม่แพ้กัน นั่นคือความกลัวตกขบวน หรือ fear of missing out
FOMO นั่นเอง
ใช่ค่ะ FOMO
อ๋อ คือถ้าไม่ไปดูจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง <laughs> ทุกคนไปดูกันหมดแล้วเหลือเราคนเดียวที่ยังไม่เคยไป ความรู้สึกแบบนี้มันผลักดันให้คนต้องไปสัมผัสประสบการณ์นั้นให้ได้สักครั้ง
ถูกต้องค่ะ คอนเสิร์ตที่คนเต็มทุกรอบจึงกลายเป็นเครื่องการันตีกระแสในตัวมันเอง มันดึงดูดให้ผู้คนยิ่งอยากเป็นส่วนหนึ่งของปรากฏการณ์นี้มากขึ้นไปอีก จนกระทั่งส่วนผสมทั้งหมดมันสุกงอม และมาระเบิดตู้มออกมาเป็นภาพวิกแตกที่สุพรรณบุรีนั่นเองค่ะ
โห พอไล่เรียงมาทีละข้อแบบนี้แล้วเข้าใจเลยครับว่าทำไมถึงเรียกว่าพายุที่สมบูรณ์แบบ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลย แต่เป็นปัจจัยหลายอย่างที่เกิดขึ้นพร้อมกันพอดี แต่เรื่องราวยังไม่จบแค่นั้นใช่ไหมครับ
ยังค่ะ
เพราะโมเมนตัมมหาศาลจากสุพรรณบุรีมาได้ส่งเธอไปสู่เวทีที่ใหญ่และมีความหมายเชิงสัญลักษณ์ยิ่งกว่าเดิมอีก นั่นคือเวทีศึกใหญ่สะเทือนโคราช
ใช่ค่ะ การจัดงานที่โคราชมีความหมายพิเศษมาก ๆ ในวงการลูกทุ่ง เพราะโคราชเปรียบเสมือนเมืองหลวงของภาคอีสาน และเป็นหัวใจของคนลูกทุ่ง
อืม
การมาจัดงานใหญ่ที่นี่จึงไม่ใช่แค่คอนเสิร์ต แต่มันคือการกลับบ้านเพื่อประกาศศักดาและความเป็นปึกแผ่นของวงการ
ซึ่งมันสะท้อนผ่านการจัดทัพศิลปินได้น่าสนใจมากนะครับ ผมดูรายชื่อแล้วรู้สึกว่า นี่ไม่ใช่แค่การรวมดาวแบบสุ่มๆ
ค่ะ
แต่มันเหมือนการจำลองระบบนิเวศของวงการลูกทุ่งทั้งวงการมาไว้บนเวทีเดียวเลย
มองได้เฉียบคมมากค่ะ เราจะเห็นเลยว่ามีตั้งแต่รุ่นใหญ่อย่างไผ่พงศธรที่เป็นเหมือนสัญลักษณ์ของลูกทุ่งอีสาน
ครับ
มีศิลปินจากค่ายใหญ่อย่างออลลี่ตติยา และอิเซอร์อิสรพงษ์ที่เป็นตัวแทนของอุตสาหกรรมหลัก แล้วก็ยังมีกลุ่มเลือดใหม่ที่มาจากเวทีประกวดอย่างขิมพิชาพรกับนนชานนท์
ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ ยังมีตัวแทนรากเหง้าดั้งเดิมอย่างนัทมาริสาที่เป็นครูสอนดนตรีมาก่อน
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีตัวเชื่อมโลกใหม่อย่างนีสที่มาจากสาย content creator ด้วย พอเห็นรายชื่อแบบนี้แล้ว ชัดเลยว่านี่คือการส่งสัญญาณว่าวงการลูกทุ่ง พร้อมจะโอบรับแฟนเพลงทุกกลุ่มจริง ๆ
ตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่
ใช่ครับที่ฟังไผ่พงศธรไปจนถึงเด็กรุ่นใหม่ที่ตามเนสในโซเชียลเลย
และท่ามกลาง line up ที่แข็งแกร่งขนาดนี้ ชื่อของต้นข้าวสุปรียาถูกจับตามองเป็นพิเศษเลยค่ะ
อืม
จากข้อมูลระบุว่าในงานนี้เธอถูกวางตำแหน่งให้เป็นศิลปินหญิงตัวแทนภาคอีสาน ซึ่งมีความหมายที่ลึกซึ้งมาก
ผมได้ยินมาว่าจะเตรียมโชว์ที่พิเศษมากๆ มาเพื่องานนี้โดยเฉพาะด้วย
ยังไงคะ
คือจะนำเพลงอมตะของครูเพลง และที่สำคัญคือ เพลงของราชินีลูกทุ่ง แม่ผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์ มาร้องในสไตล์ของตัวเอง
โอ้โห การที่ศิลปินรุ่นใหม่เลือกเพลงของตำนานมาร้องบนเวทีใหญ่ที่เมืองหลวงลูกทุ่งอย่างโคราช มันคือการกระทำเชิงสัญลักษณ์ที่ทรงพลังมากค่ะ
ครับ
มันไม่ใช่แค่การแสดงความเคารพ แต่มันคือการประกาศอย่างเป็นทางการต่อหน้าแฟนเพลงชาวอีสานนับหมื่นว่า หนูขออนุญาตรับไม้ต่อจากแม่ผึ้งนะคะ
เป็นภาพที่ขนลุกเลยนะครับ แล้วมันก็ดันมาเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่พอเหมาะพอเจาะกับปรากฏการณ์นอกเวทีอีก
คือเรื่องคะแนนโหวต
ใช่ครับ เพราะตอนนั้นเวทีไทยรัฐอวอร์ด
2025 ก็กำลังเปิดโหวตอยู่ ซึ่งคะแนนของน้องต้นข้าวก็นำโด่งทะลุ 200,000 คะแนนไปแล้ว แถมยังเป็นศิลปินหญิงที่มีคะแนนสูงสุดในทุกสาขาด้วย
สิ่งที่บทวิเคราะห์ชี้ให้เห็นคือการเชื่อมโยงสองเรื่องนี้เข้าด้วยกันค่ะ คะแนนโหวตที่มหาศาลขนาดนั้น มันไม่ใช่แค่ความนิยม
อืม
แต่มันเปรียบเสมือนฉันทามติจากแฟนเพลงทั่วประเทศ โดยเฉพาะชาวอีสานที่กำลังส่งสัญญาณพร้อมกันว่า พวกเราเลือกแล้ว และพร้อมที่จะผลักดันเด็กคนนี้ให้ก้าวขึ้นเป็นศิลปินหญิงแห่งปีอย่างเต็มภาคภูมิ
โชว์ที่โคราชวันนั้น เลยไม่ใช่การแสดง แต่เป็นการตอบรับศรัทธาจากมหาชนด้วย โอ้โห
ใช่เลยค่ะ
แต่มันก็เป็นแรงกดดันมหาศาลเหมือนกันนะครับ การถูกคาดหวังให้เป็นแม่ผึ้งคนต่อไป ตั้งแต่อายุยังน้อยขนาดนี้บนเวทีที่ใหญ่ที่สุด และมีความหมายที่สุด
จริงค่ะ เวทีที่โคราชจึงเป็นบทพิสูจน์ที่สำคัญที่สุดเลย ว่าเธอจะสามารถแบกรับความคาดหวังและศรัทธาของมหาชนได้หรือไม่ การปรากฏตัวของเธอในวันนั้น จึงมีความหมายมากกว่าแค่โชว์ แต่มันคือการขึ้นเวทีเพื่อรับมงกุฎที่แฟนเพลงทั้งประเทศมอบให้
ทั้งหมดที่เราคุยกันมาตั้งแต่พายุที่สมบูรณ์แบบที่สุพรรณบุรี จนมาถึงการก้าวขึ้นสู่เวทีแห่งศรัทธาที่โคราช มันคือภาพการส่งไม้ต่อจากรุ่นสู่รุ่นในวงการลูกทุ่ง ที่ส่งพลังและจับต้องได้มากจริง ๆ ครับ
ซึ่งมันก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่น่าสนใจมากค่ะ ที่เราอยากจะทิ้งไว้ให้ผู้ฟังได้ไปขบคิดกันต่อ
น่าสนใจครับว่ามาเลยครับ
จากเรื่องราวทั้งหมดที่เราเห็น ทั้งพลังโซเชียล การสร้างเรื่องราว การรับมือกับดราม่า มันทำให้เราต้องกลับมาตั้งคำถามกับยุคสมัยนี้จริง ๆ ค่ะ
หมายความว่า เดี๋ยวนี้การจะเป็นดาวดังระดับปรากฏการณ์ได้เนี่ย มันต้องมีทีมวางแผนโซเชียล ต้องมีกลยุทธ์ ต้องมีเรื่องราวรองรับทุกอย่างเลยเหรอครับ หรือว่าแค่ความสามารถและความจริงใจเพียวๆ แบบสมัยก่อน มันยังพอจะสู้ได้อยู่ไหมในยุคนี้
นั่นล่ะค่ะ หรือว่าพายุที่สมบูรณ์แบบของปัจจัยภายนอกเหล่านี้ ได้กลายเป็นสูตรสำเร็จที่จำเป็นและขาดไม่ได้ไปแล้วสำหรับการสร้างดาวดวงใหม่ในวงการบันเทิงปัจจุบัน เป็นคำถามที่น่าคิดจริง ๆ ค่ะ
ต้องไปให้กำลัง